มาเป็นไส้กรอกจั่งซี้เลย โอ้ บิให้เบิ่งเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับนี่ ให้เบิ่งชัดๆ เลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้ไส้กรอกอีสานเด้อพี่น้อง โอ้ย มาแบบย่างมาหอมๆ เลยพี่น้อง ได้พริกสดพร้อม แล้วก็บักแตงพี่น้อง แล้วก็ขิงดอง แล้วก็กิมจิเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลแซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง อีหยังนะ <laughs> เอาฝากอยู่หน่อยพี่น้อง ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับผม โอ้ย มื้อนี้คึดอยากพี่น้องเบิ่ง บ่าวแม็กสิเอาให้เบิ่งเนาะ นะครับ มาเป็นไส้กรอกจั่งซี้เลย โอ้ บิให้เบิ่งเลยพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับนี่ มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง แซ่บมากพี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ ไอหุยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย เอาพี่น้องมึง พู้นน่ะพี่น้อง ให้เบิ่งชัดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่กิมจิพร้อมพี่น้อง รสชาติเปรี้ยวกำลังพอดีพี่น้อง อันนี้กำลังเปรี้ยวนิดนึงพี่น้อง แล้วก็นัว โอ้ คักขนาดเลย จั่งซี้เลยครับผม โอ้ย กรอบนอกนุ่มใน มันย่างแซ่บเลยพี่น้อง ยัดใส่พริกเอา โอ้ แซ่บ แซ่บครับ โอ้ คือกันกับส้มผักบ้านเฮาพี่น้อง มีแต่เนื้อเลยพี่น้อง เนื้อหมูเด้อพี่น้อง เป็นไส้กรอกหมูครับ กรอบดีครับ กิมจิ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเมนูนี่ นัว ฮ้อน ขิงดอง <coughs> หมูย่างแซ่บเลยครับ ข้างใน ใบพริกพร้อม ครับ แน่นดีเลยพี่น้อง เอา บ่าวแม็กขอตัวลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กครับ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสนเด้อครับผม สวัสดีครับ